มีอะไร คืบหน้า ก็บอกตรงๆว่า ตอน ซีซั่นสุดท้ายที่ร่วมงานก็อาจจะแบบว่า จบกันไม่ค่อยจะบอกว่าไม่สวยก็ไม่ใช่อะแต่ว่าก็คือก็ จบอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกันตามงานก็ทักทายกันก็แค่นั้นนะคะ
อันนี้คือโอกาสเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมคะพี่เกดหรือว่ายังพอมีลุ้นได้อยู่หรือว่าคนดูไม่ต้องลุ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เกดคิดว่าคงไม่ต้องลุ้นแล้วแหละค่ะโอ้ยอย่าทำหน้าเสียใจ
ก็หลายคนคิดว่าเขาอยากให้พอพูด
ก็ต้องเปิดโอกาสให้รุ่นใหม่
The Face เราต้อง
ไม่เราก็ต้องเปิดโอกาสให้รุ่นใหม่เขามาตีกันบ้างนึกออกเปล่า ใช่ไหมคะเพราะว่าอ้าวใครจะไปรู้อาจจะมีแบบเมนเทอร์คนอื่นมาแล้วแบบสนุกกว่าลูกเกดก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบเปิดโอกาสให้กับ เด็กๆรุ่นใหม่แล้ว ปล่อยให้ นี่ไปออกกำลังกายเถอะ
ถ้าพี่เต้มาชวน
แต่พี่เกดกลาย เป็นโลโก้ของรายการนี้ไปแล้วไงคะคนก็นึกถึงว่าต้องมีนะแม่
ไปแล้ว
เดี๋ยวเป็นคนไอ้นี่แล้วกัน react มา react แต่ละซีซั่นมาได้มาอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าเราเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่มาเล่นบ้าง
จริงๆเขาจริงๆพี่เต้ได้มาชวนบ้างไหมคะได้มาชวนไหมรอบนี้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคือเอาเป็นว่าก็ยังไม่มีใครโทรมานะคะว่าให้ทับทามให้ไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยาก